T-Tech.
AIS SERENADE ฉลองครบรอบ 10 ปี ด้วยการเปิดตัว เซเรเนด เอมเมอรัลด์ พร้อมเพิ่มความร่วมมือกับพาร์ทเนอร์ด้านสิทธิพิเศษกว่า 10,000 แห่งทั่วประเทศ AIS SERENADE เกิดขึ้นในปี 2004 จากความต้องการในการดูแลเอาใจใส่ และตอบแทนลูกค้าที่ใช้บริการ AIS ทั้งการเปิด Serenade Club สิทธิพิเศษจากร้านค้ากว่า 7,000 ร้าน รวมถึง Exclusive Activity ต่างๆ มากมาย โดยในช่วงเริ่มแรกนั้น มีเพียง เซเรเนด Platinum และ เซเรเนด Gold ซึ่งปัจจุบันฐานลูกค้าของทั้ง Platinum และ Gold มีมากกว่า 2 ล้านราย และล่าสุดในปี 2014 AIS ได้ขยายฐานการดูแลลูกค้าเพิ่มขึ้น ด้วยการเปิดตัว เซเรเนด เอมเมอรัลด์ สำหรับลูกค้าที่ใช้บริการ AIS มากกว่า 6 เดือน มียอดค่าใช้บริการ 900 บาทขึ้นไป รวมถึงขยายที่จอดรถพิเศษเพิ่มขึ้นจาก 15 แห่งเป็น 18 แห่ง และยังมีสิทธิพิเศษจากร้านค้ากว่า 10,000 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งปัจจุบันมีลูกค้า เซเรเนดเพิ่มเป็น 2.2 ล้านรายเรียบร้อยแล้ว สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดสิทธิพิเศษดีๆ แบบนี้ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ AIS Shop ทุกสาขา
T-Tech.